สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันพุธที่ 22 มิถุนายน 2565 นะคะคำพยากรณ์ดวงรายวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชทแอดไลน์กันมาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ ชาววันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันอาทิตย์4ไม้เท้า4ไม้เท้านี่เรียกว่าการงานประสบผลสำเร็จนะ จะได้รับข่าวดีนะคะ การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ4ไม้เท้ายังบ่งบอกในเรื่องของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองการได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา มีความรับผิดชอบใหม่ๆนะคะ หรือ4ไม้เท้าเนี่ยบางคนทำงานอยู่กับบ้านนะคะ ใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศนะคะทำกิจการร้านค้าเล็กๆภายในครอบครัวก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วยร้านค้าขายของชำนะคะนะอาหารตามสั่งนะคะ หรือว่าค้าขายของหน้าบ้านนั่นเองนะคะสี่ไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ วันนี้บริวารลูกหลานคนรอบข้างนะคะ อาจจะนำพาปัญหามาให้นะคะ หรือตัวเราเองอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าหงุดหงิดใจเครียดนะคะ กับปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกหัวใจนั่นเองนะคะคิงไม้เท้านะคะ ต้องรู้จักที่จะจัดการวางแผนในเรื่องของการงานให้ดีด้วยนะคิงไม้เท้าเนี่ยตัวคุณเป็นคนที่เรียกว่าไม่ย่อท้อนะคะ ไม่กลัวกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหานะคะ รวมถึงเป็นคนที่เรียกว่า มีสภาวะความเป็นผู้นำหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของแม่งานนะคะ การจัดงานนะคะ การเป็นหัวหน้างานนะคะ การควบคุมดูแลสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ เรียกว่าคิงไม้เท้าเนี่ยความรับผิดชอบค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ถ้าจะทำอะไรแล้วนะคะ ค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เรียกว่าจะต้องทำให้ได้จะต้องสำเร็จนั่นเองนะคะ การค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ การเงินนะคะ หมอฟ้ามองว่าชาววันอาทิตย์นะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ แต่การเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับบริวารลูกหลานนั่นเองนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ เรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติทั่วไปนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยนะคะ ช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นมีดบาดการลื่นการหกล้มนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่นะคะ ชาววันอาทิตย์ราชินีถ้วยนะคะ บางคนนี่เรียกว่าทำงานอยู่กับบ้าน เป็นคุณแม่บ้าน เป็นคุณแม่ศรีเรือนนะคะ บางคนนี่เรียกว่าอาจจะใจจดใจจ่อนะคะ รอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะ ราชินีถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์มีความรอบคอบมากขึ้นใจเย็นมากขึ้นนะคะ รู้จักที่จะรอเวลาและรอโอกาสนะคะ รวมถึงพร้อมที่จะเรียนรู้นั่นเองค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข4มีเลข1และเลข1นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันจันทร์2ถ้วยนะคะ2ถ้วยนี้บ่งบอกในเรื่องของความรักนะคะ ความเข้าใจมิตรภาพนะคะ2ถ้วยจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้นะคะ จะได้เพื่อนใหม่จะได้มิตรใหม่ มีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการพูดคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโยกย้ายงานโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ รวมถึงนะคะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกในเรื่องของงานพูดคุยนะคะ การเป็นนายหน้า การเป็นตัวแทน เป็นพ่อค้าคนกลางนะคะ Temperance เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าถ้ามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ รวมถึงนะคะ8ไม้เท้า8ไม้เท้านี่เรียกว่าจะมีเรื่องของการงานที่ค่อนข้างจะมาก ความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ8ไม้เท้าบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจนะคะ หรือว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้นั่นเองนะคะเรียกว่าบางคนนี่ความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นการงานวันนี้อาจจะแบบยุ่งยุ่งวุ่นวายนิดนึงก็ต้องเคลียร์ก็ต้องจัดการสะสางให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะหมอฟ้ามองว่าชาววันจันทร์นะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะ แต่ก็ยังเรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะ การเงินค่อนข้างจะหมุนเวียนนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีเกื้อหนุนกันสนับสนุนคอยช่วยเหลือคอย support เป็นที่ปรึกษานะคะ เป็นคู่หูต่อกันนั่นเองนะคะ เรียกว่าได้คู่รักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยมีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือได้พบรักนะคะ กับคนในที่ทำงานกับคนที่เราไปติดต่องานนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันจันทร์นะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับอาการวิงเวียนศีรษะนะคะเรียกว่าระบบน้ำในร่างกายนะคะ บางคนเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะ เรียกว่าวันนี้ให้ทานน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบน้ำในร่างกายไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มาดูบทสรุปของไพ่นะคะ ชาววันจันทร์1ดาบ1ดาบนี่ต้องสู้ต้องบุกต้องลุยแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ1ดาบเนี่ยเรียกว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะ เรียกว่าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความเพียรพยายามแล้วความสำเร็จอยู่ไม่ไกลค่ะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์สลับไปสลับมาให้ดีนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข2นะคะ มีเลข4และเลข8นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ชาววันอังคารนะคะ ราชินีเหรียญหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ ราชินีเหรียญเนี่ยหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะ เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะ สเตนนะคะ เรียกว่าบุกลุยต่อสู้ฝ่าฟันเข้มแข็งอดทนควบคุมจัดการดูแลได้นะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้นะคะ ชาววันอังคารคุณต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาในการคิดในการแก้ไขปัญหานะคะ หรือคุณอาจจะแบบติดต่องานกับลูกค้าที่อาจจะเคสยากๆนะคะทำงานกับคนที่ค่อนข้างจะดื้อๆนะคะ เรียกว่าสเตนนี่ไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเอง งานของเพื่อนร่วมงานของงานของลูกน้องนี่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะไว้วางใจใครด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการงานส่วนใหญ่นะคะ คุณอาจจะต้องเรียกว่าลงไปจัดการลงไปทำเองนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนิดนึงนะคะ วันนี้นะอาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกัน หรือว่าตัวคุณเองอาจจะต้องลงไปเคลียร์งานเก่าๆสะสางงานเก่าๆปัญหาเก่าๆนะคะ ปัญหาที่มันยังค้างคาคาราคาซังยังยืดเยื้อยังไม่เสร็จสิ้นนั่นเองนะคะ เรียกว่าต้องดูในเรื่องของงานให้ดีนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้างปัญหาอุปสรรคหรือว่าความไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าหาเงินเก่งหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดก็แล้วกันเนาะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ เรียกว่าไม่ค่อยจะยอมกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนจะค้างคาใจกันอยู่ หรือว่าไม่เข้าใจกันนะคะ มันก็เลยอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบมีปากมีเสียงกันนะคะ ปัญหาจุกจิกหัวใจนั่นเองนะคะ หรือบางคนเนี่ยสเตนนะ single mom คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าถ้าเป็นคนโสดนี่หมอฟ้ามองว่าโสดสนิทนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันอังคารนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ ความดันไมเกรนนะคะ เกิดจากสภาวะความเครียดนะคะ บางคนนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบปอดระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะช่วงนี้อาจจะแบบ มีเรื่องของการเป็นภูมิแพ้นะคะนะ การไม่สบายนะคะ เป็นผื่นคันอะไรพวกนั้นนะคะ มาดูบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะ ชาววันอังคารนะ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ นอนดึกดึกดื่นดื่นบางคนทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ เรียกว่า ทำงานกลางคืนนะคะ ค้าขายในช่วงกลางคืน อาหารโต้รุ่งนะคะ ช่วงนี้ไพ่เดอะมูนขึ้นมา บางคนอาจจะกำลังอ้อนวอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้มีปาฏิหาริย์ ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ขอให้ได้รับข่าวดี ขอสิ่งต่างๆ ขออย่างเดียวไม่ได้นะ คุณต้องลงมือทำด้วยนะคะ ความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นนะคะ ชาววันอังคารนะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัด หรืออาจจะมีในเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากความฝันนะคะ อย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข8 มีเลข1 มีเลข8 และเลข3นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธนะคะ The Empress นะ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การกินการอยู่นะคะการเงินนะคะหรือว่าในเรื่องของการงานนะ The Empress เป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ของคุณหญิงคุณนายมีความอุดมสมบูรณ์นะคะมีความสุขนะคะในวันนี้เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะหรือบางคนเนี่ยเรียกว่า The Empress นะจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะดวงมักจะมีหัวหน้างานผู้ใหญ่นะคะคอยให้ความเมตตาคอยให้การอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ6ถ้วยนะคะได้ติดต่อกับลูกค้าคนเก่าๆนะคะจะมีลูกค้าแบบปากต่อปากเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะรวมถึงนะคะ6ถ้วยเนี่ยการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะเรียกว่าประสบผลสำเร็จได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะถ้ามีปัญหาเข้ามาหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ10ดาบรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารดูให้ดีด้วยนะคะงานเก่าๆเราอาจจะต้องนำมารื้อค้นใหม่แก้ไขใหม่นะคะนะเรียกว่าบางอย่างต้องเอามารีโนเวทใหม่ด้วยนะ10ดาบปัญหาอุปสรรคมีเข้ามานะคะแต่การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยเรียกว่าถ้ามีในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะการงานที่มันยากก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะการทำงานคนเดียวไม่สามารถที่จะสำเร็จได้นะคะ รวมถึงชาววันพุธนะคะเรียกว่ามีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่านะคะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายหรือเดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะชาววันพุธหมอฟ้ามองว่าไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะหรือใครบางคนที่การเงินตึงๆมืออยู่นะคะหมอฟ้ามองว่าดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support นะคะจะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้นั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันคืนดีกันนั่นเองนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะเรียกว่าได้พบรักต่างวัยนะคะหรือว่าความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะ return กลับมานะคะสุขภาพชาววันพุธนะคะเรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะวันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการผ่าตัดก็ได้นะหรือว่าบางคนเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของไขมันเบาหวานคอเลสเตอรอลด้วยนะหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะชาววันพุธนะชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำให้บริจาคโลหิตนะคะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะไพ่ The World นะ The World เนี่ยคุณเป็นคนที่เรียกว่ามีพลังบวกนะคะค่อนข้างที่จะสูงนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ The World ขึ้นมาหมายถึงความสำเร็จความดวงดีความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะการได้รับข่าวดีได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะได้ท่องไปในโลกกว้างนั่นเองนะคะหรือมีดวงของการเดินทางด้วยนะเดินทางไกลนะคะบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางอยู่จะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะคะหรือใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะมีโชคจากการเดินทางนะคะตัวเลขจากคนตายหรือว่าตัวเลขเก่าๆนะคะจะให้โชคค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข1มีเลข2 มีเลข6มีเลข0นะคะที่จะให้โชคนะคะชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าให้ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะซึ่งเป็นพระในบ้านเรานั่นเองนะคะเรียกว่าเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดขอพรจากท่านนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะชาววันพฤหัส10เหรียญ10เหรียญหมายถึงการได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ10เหรียญอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยนะคะการเป็นนายหน้าการติดต่อพ่อค้าคนกลางหรือจะเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะคะบัญชีธนาคารแบงค์นะคะบางคนนี่อาจจะมีในเรื่องของการอยากจะได้บ้านอยากจะซื้อบ้านอาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมนะคะหรือว่าบางคนนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขได้นะคะนะอาจจะเป็นเรื่องของการเป็นนายหน้านะคะพ่อค้าคนกลาง7ไม้เท้าต้องขยันต้องอดทนต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะเรียกว่าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่กับการงานกับสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้นะคะ ราชินีดาบนะคะคุณเป็นคนเก่งคนแกร่งนะคะและคุณเป็นคนที่เรียกว่ามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรียกว่าการงานวันนี้ไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะเรียกว่า ชาววันพฤหัสนะคะสามารถที่จะควบคุม control ดูแลจัดการได้นะคะเรียกว่าการงานวันนี้ดูเหมือนตัวคุณเองนะคะจะมีสภาวะความเป็นแม่งานหรือว่าความเป็นผู้นำมากกว่านั่นเองนะคะการเงินไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการต่อเติมการซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้นะความรักเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพารักดีๆมาให้นะคะสุขภาพชาววันพฤหัสนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะไพ่ Tower ขึ้นมาเลยนะคะวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจเกิดขึ้นนั่นเองนะคะยังไงก็ดูในเรื่องของตัวเลขเอกสารสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ Tower เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ควบคุมในเรื่องของอารมณ์และคำพูดด้วยนะคะปัญหาเล็กๆน้อยๆมันจะได้ไม่กลายเป็นปัญหาเรื่องราวบานปลายใหญ่โตนั่นเองนะคะเรียกว่าหลบหลีกหลีกเลี่ยงได้ก็ต้องรู้จักที่จะหลบหลีกหลีกเลี่ยงนั่นเองค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะจะให้โชคนะคะชาววันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะทำบุญโดยการสร้างเมรุนะคะนะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกำแพงวัดหรือบริจาคเงินนะคะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะให้กับทางวัดหรือว่าโรงพยาบาลก็ได้นะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข6มีเลข0มีเลข7และเลข1นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ Justice นะ Justice เนี่ยเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดีนะคะ มีความรู้มีความสามารถแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใครด้วยนะ Justice เป็นคนที่เรียกว่ามีความยุติธรรมเที่ยงตรงเที่ยงธรรมนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ รวมถึงไพ่ Justice วันนี้จะเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขหนังสือสัญญานะคะนะบางคนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคดีความด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการที่แบบเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนะคะ7เหรียญนะคะ7เหรียญนี้เรียกว่าอาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนนะคะ อยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรเพิ่ม อยากจะมีรายได้เสริมขึ้นมานะคะ7ดาบทำอะไรดูเร่งๆรีบๆแข่งขันกับเวลาช่วงนี้นะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการวิ่งเต้นเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะ แล้ววันนี้ชาววันศุกร์นะคะ จะไปเซ็นจะไปค้ำไปประกันนะคะ หรือออกหน้าออกตาแทนใครต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ เดี๋ยวปัญหามันจะตามมาทีหลังได้นะคะ การงานนะคะ เรียกว่าวันนี้ก็รอบคอบในเรื่องของงานด้วยนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้านะคะ ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการจับแพะชนแกะเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือนอกระบบนะคะ หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์นะ บางคนที่กำลังคิดนะคะ อยากจะได้รถนะคะ อยากจะได้ยวดยานพาหนะ อันนี้ต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ เรียกว่ามันอาจจะแบบไม่ผ่านนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังด้วยนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ ถ้ามีแฟนเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะ ไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ครองคนรักนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ เรียกว่าอยากจะมีรักดีๆ แต่บางทีไม่กล้าเปิดใจนะคะสุขภาพชาววันศุกร์นะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อเท้าข้อเข่านะคะ กระดูกเข่าข้อนะ วันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ 6 ถ้วยนะ 6 ถ้วยเนี่ยโกรธกับใครทะเลาะกับใครมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ 6 ถ้วยเป็นไพ่ของการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆนะคะ คิดถึงอดีตนะคะที่ผ่านมานะคะ บางคนนี่คิดถึงแฟนเก่าด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขเก่าๆ ตัวเลขจากทะเบียนรถ หรือว่าตัวเลขจากเอกสารนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 6 มีเลข 1 มีเลข 7 และเลข 7 นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์นะคะไพ่พระสังฆราชนะ เรียกว่าชาววันเสาร์เดินทางไปไหนช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาครูบาอาจารย์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะ รวมถึงนะคะไพ่พระสังฆราชเนี่ยเรียกว่าชาววันเสาร์เป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะ หรือบางคนช่วงนี้อาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้นั่นเองนะคะหนึ่งถ้วยจะได้รับข่าวดีจากทางไกล จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้สิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้นะไปได้เรื่อยๆนะคะนะเรียกว่าการงาน happy มีความสุขนะคะ ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ การค้าการขายยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ การเงินเรียกว่าชาววันเสาร์ไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าใครที่การเงินตึงๆมืออยู่นะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอย support มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยหนึ่งถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่า happy มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันได้คู่ครองได้คนรักเอาใจใส่ดูแลกันดีค่ะ ส่วนคนโสดมีดวงของการสละโสด มีดวงของการได้พบรักได้พบคนถูกใจนะคะ แต่สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ เรียกว่าชาววันเสาร์เป็นคนที่กินเก่งทานเก่งนะคะระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะ แล้วมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกนะคะ บางคนกินทานอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ8ดาบนะ8ดาบเนี่ยมันอาจจะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ ปัญหาที่มาจากคนรอบข้างนะคะ ก็เรียกว่า8ดาบบางทีปิดหูปิดตาบ้างนะคะ ไม่ต้องไปรับรู้ในทุกเรื่องนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็เรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะปัญหาของตัวเราก็พอนะ เรียกว่าปัญหาของคนอื่นมันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ ชาววันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข 8 มีเลข 5 มีเลข 1 และเลข 1 นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ